สวัสดีครับมาดูผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีที่เป็น 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับมันมี 2 รอบคือไต้หวันกับเกาหลีเบิ้ลทบยังไงเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับผมจะใช้ล่าง 1 เป็นหลักนะครับ วันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับจะเป็นเลข 52 นะครับ ก็คือขึ้นลง 24 ตัวคือ 52 บวก 24 76 นะครับ 52 ลบ 24 ได้ 28 ครับหลายท่านถามจริงไหมครับเลข 52 ก็นี่ครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับ นี่นะครับ มองเห็นนะครับเนี่ยมองเห็นนะครับ 5276 นี่นะครับคู่ไต้หวันและเกาหลีวันที่ 8 นะครับ 2 ตัวล่างลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเลข 52 นะครับนี่ครับ ก็จะถูก ไต้หวันจะหลุดนะครับจะมาถูกเกาหลีนะครับส่วนวันพฤหัสก็ถูกครับตอนนี้ถูกยาวอยู่เลยนะครับ หลายท่านจะถามจริงไหมครับวันพฤหัสผมไม่ลงคลิปให้ครับมาดูกันได้วันพฤหัสก็ได้ครับ ดูได้วันพฤหัสนะครับ มาเลื่อนดูได้ครับไม่เป็นไรครับ วันที่ 7 นะครับ วันที่ 7นะวันที่ 7 จะเป็นเลข 55 นะครับ 55 ก็จะมาเนี่ยครับมันจะมาถูกเกาหลีนะครับ โอเคนะครับส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มถ้าจะตามทุกวันก็แบ่งปันกันไปปีละ600 บาทนะครับตามได้ตลอดทั้งปีอาจจะว่าช่วงถูกก็ได้นะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าจะลงให้นะครับวันจันทร์กลางคารนะครับแบ่งกันไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นไลน์ที่ผมทักทายได้นะครับแล้วก็ ไต้หวันถูกคือหยุดนะครับไต้หวันไม่ถูกทบไปที่เกาหลีลักษณะนี้นะครับลองไปบวกดูเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดนะครับมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เหตุผลของทุนสำรองคือ ยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับถ้าถูกทุกวันคือผมโกหกครับยังไงต้องมีหลุดครับแต่ตัวที่ถูกก็คือ อัดกันนะอัดกันเพื่อเก็บกำไรกันไว้ครับมันจะถูกติดกันกี่วันก็แล้วแต่ครับตามแต่โอกาสนะครับบางทีก็ถูกนานบางทีก็ถูกติดกันได้แค่ 2-3 วันก็มีบางทีก็เป็น10 วันก็มีครับผมตอบไม่ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้น เลขของวันจันทร์กับอังคารกันนะครับ